ไม่ใช่แค่อาชีพพิธีกรเท่านั้นนะครับ ที่คุณจะต้องพูดเก่ง ไม่ว่าคุณมีอาชีพอะไร การพูดเป็นนั้นถือว่าเป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ ที่ทำให้คุณก้าวไปไกลกว่าที่คิดครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานการ present ที่เก่งจะทำให้คุณโตไวมาก ๆ ถ้าคุณเป็นผู้บริหาร ยิ่งคุณอยู่ตำแหน่งที่สูง คุณจะต้องยิ่งใช้การสื่อสารในการนำทีม ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ การขายไอเดีย ขายสินค้า ก็ทำให้คุณมีกำไรมากขึ้น ถ้าคุณเป็น content creator การพูดกับกล้อง และสะกดคนดูให้อยู่นิ่งกับเรา นั่นคือสิ่งที่จำเป็น เทคนิคของครูโอ๊ตครับ ให้คุณเป็นคนที่พูดเก่งและก็พูดเป็น คือคำว่า speak S P E A K ตัว S คือโครงสร้างครับ คิดก่อนพูดใช้สูตรง่ายๆครับ บอกประเด็นสำคัญ ยกตัวอย่างแล้วก็สรุปครับ ตัว P คือ pace จังหวะในการพูดไม่ช้าไม่เร็วเกินไป เพื่อให้คนฟังนั้นรู้สึกสนใจกับสิ่งที่คุณกำลังจะพูด ต่อมาตัว E ครับคือ energy พยายามบริหารพลังในการพูดให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ ถ้าเป็นงานปาร์ตี้ก็ต้องใช้พลังเยอะ ถ้าเป็นงานทางการใช้พลังที่ควบคุม ให้พลังนั้นกระจายส่องไปสู่คนดูครับ ตัว A ครับ authentic พูดให้เป็นธรรมชาติ พูดให้เป็นตัวเอง อย่าไปฝืน ไม่อย่างนั้นปุ๊บ คนจะรู้ว่าคุณเนี่ยพยายามพูดให้เป็นหรือพยายามพูดให้ดีอยู่ และตัวสุดท้ายครับคือตัว K keep connecting การสื่อสารที่ดีคือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนฟังและคนดู เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ connect กับคนฟังได้แล้วรับรองว่าคุณจะได้ใจเขาไปแน่นอนครับ และถ้าคุณอยากเป็นคนพูดเก่งแล้วก็พูดเป็นโดยใช้เทคนิค Speak ของครูโอ๊ตนี้ ทักมาเลยครับที่ Beyond Bilingual เอ็ม ซี รุ่นที่ สอง มาเจอครูโอ๊ตและครูแม็กกี้แล้วเจอกันครับ